วันนี้ตลาดหุ้นไทยหยุดทำการซื้อขายนะคะ แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนนะคะ ก็ต้องมีการเตรียมพร้อมกันหน่อยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ตลาดหุ้นไทยก็จะกลับมาทำการซื้อขายกันตามปกติแล้วนะคะ แล้วหากว่าเราย้อนกลับไปดูภาพ เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่จะหยุดยาว 3 วันทำการนะคะ ตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,578.95 จุดนะคะ ปรับตัวลดลงไป 10 จุด พอมาดูวอลุ่มการซื้อขายนะคะก็ถือได้ว่ากลางๆประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่เซ็ตเด็กไทยพยายามที่จะไปทดสอบที่ระดับไฮเดิม 1,600 จุดนั้น มีปัจจัยอะไรมากดดัน แล้วแนวโน้มตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง มาพูดคุยกันค่ะกับผู้อำนวยการฝ่ายค้าหลักทรัพย์ของบล. CIMB นะคะ อยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ คุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะต้องให้พี่เปียกพูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นไทยก่อนนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับ ครับจริงๆตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ผ่านมา 2 เดือนเนี่ย ถ้าดูจากกราฟเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงปรับฐาน แล้วก็ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะคะ
การปรับฐานเนี่ยก็จะแกว่งอยู่ในกรอบ อันนี้กรอบรอบนี้มันกว้างมาก มันทำให้เกิดความจังหวะที่ลงแรงๆก็เกิดความเสียหายเยอะ จังหวะขึ้นก็จะขึ้นทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
ข้างบนเนี่ยอยู่ที่ 1,600 ข้างล่างเนี่ยอยู่ประมาณ 1,460 แต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้ 1,460 เนี่ยถูกทดสอบมา 2 ครั้งแล้ว เอาไม่หลุดลงไปต่ำกว่านี้ มันเลยยกระดับขึ้นมาประมาณ 1,500 ถึง 1,520 แทน
ค่ะ
นะครับ
1,500 ถึง 1,520 เป็นกรอบล่างที่ตอนนี้เรากำลังจะไปทดสอบหรือเปล่าคะ
วันอาทิตย์นี้ครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสจะรู้เลยครับ
ค่ะ
เงื่อนไขสำคัญก็คือมันจะต้องหลุด 1,570 ถ้าหลุดเนี่ยก็ลงไปตั้งรับที่ 1,520 ได้เลย
ถ้าสมมติว่าหลุด 1,570
ครับ
ไปตั้งรับที่ 1,520 เลย
ใช่ครับ
คือแกปโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนี่ดาวไซด์นี่ก็พอสมควรเหมือนกัน
ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 50 จุดเลย
พอสมควรเหมือนกัน
แล้วเป็นการลงแบบ ไม่นานด้วย ไม่ใช่ซึมลง
ไม่ใช่ซึมลงใช่ไหมก็คือลงแบบเร็วๆแล้วเร็วๆแล้วก็ลงแรง
ไม่ใช่ซึมลง ภายในอาทิตย์ น่าจะจบเลย
ๆค่ะ
แต่ถ้าไม่หลุด 1,570 ก็มีโอกาสว่าในสัปดาห์ต่อไป
อันนี้ ค่ะ
จะขึ้นทดสอบ 1,600 อีกทีนึง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะผ่านได้
เป็น2สมมติฐานนะคะถ้าหากว่าหลุดแนวรับ2แนวในรอบสัปดาห์นี้โอกาสที่เส้นเด็กไทยจะลงนั้นก็จะลงแรงแล้วก็
ครับ
rebound เร็ว
ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าไม่หลุดแนวรับแรกที่ระดับ 1,570 โอกาสที่จะพยายามเบรก 1,600 ก็จะมีให้เห็นด้วย
อันนี้ไอ้ตรงที่จะเบรกขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะค่อยๆเบรก
อ๋อไม่ได้เหมือนกับตอนลงนะคะ
ไม่ได้เหมือนตอนลงครับ
ตอนลงนี่หวือหวามากเลยนะคะ
ตอนลงจะลงแรงครับ
แต่ว่าตอนขึ้นนี่ค่อยๆขึ้น
จะค่อยๆขึ้นไป test เพราะว่าเรา
ค่ะ
test มาหลายครั้งละ ครั้งนี้ครั้งที่2ละ
ค่ะนั่นน่ะสิคะ
ก็รอ ปกติการทดสอบแนวต้านสำคัญเนี่ยจะทดสอบประมาณ3ครั้ง และครั้งที่3เนี่ยต้องผ่านด้วย
อันนี้เป็นครั้งที่3แล้ว
ครั้งนี้ครั้งที่3ครั้งที่จะไปเนี่ยครับ
ค่ะทำไมถึงได้ผ่านยากผ่านเย็นจังคะพี่เปียก
มันก็มีเหตุผลทางด้านพื้นฐานรองรับอยู่
ค่ะ
คือผลประกอบการของบริษัท จดทะเบียนเราเนี่ยกลุ่มใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ทั้งพลังงานทั้ง สื่อสารทั้งแบงก์เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากในที่จะประกาศในไตรมาสที่2เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากนัก
ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะ
เพราะฉะนั้นหุ้นตัวใหญ่ๆ บางตัวที่เหมือนจะติดแนวต้านอยู่ อันนี้มันจะเป็นอุปสรรคด้วยไหมคะ
เป็นอุปสรรคมากในเชิงเทคนิคแล้วต้องบอกว่ามันเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงเลย
อืม
จะต้องมีแรงซื้อมหาศาลเข้ามาเบรก
ค่ะ อืม
คือพาขึ้นไปเลยครับ
ค่ะ
ถ้ามีการเบรกแนวต้านสำคัญในหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
หุ้นก็จะพอผ่าน 1,600 รอบนี้จะไปแรงแล้ว
อืม เพราะฉะนั้นต้องมีแรงซื้อมหาศาลพอสมควร
เราจะต้องเห็นชัดๆเลยครับว่าโอ้โหมันเป็นซื้อเช่นซื้อ ปูนใหญ่ข้าม500อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห อย่างนี้ต้องเป็นนักลงทุน
ต่างประเทศเท่านั้นนะครับ
ต่างประเทศเท่านั้นใช่ไหมคะ
เพราะในประเทศคงทำได้แค่ วันสองวันแล้วก็ต้องหยุด
ค่ะ
ครับ
คือในประเทศก็จะเป็นลักษณะการเก็งกำไร
เล่นสั้นๆเพราะก็กลัวเหมือนกัน
ค่ะ
ก็กลัวเหมือนกัน
ค่ะ แล้วดูภาพของต่างประเทศตั้งแต่ช่วงต้นปีถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต่างประเทศค่อนข้างดีโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยตลาดหุ้นเขาค่อนข้างเรียกว่าเป็นขาขึ้นแล้วกันนะครับทั้งยุโรปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดัชนีก็ทำนิวไฮได้เรื่อยๆเรื่อย
นั่นน่ะสิคะ ฝั่งสหรัฐก็ทำ new high ฝั่งยุโรปก็ new high ใช่ไหมคะ แล้วก็ฝั่งเพื่อนบ้านเราหลายประเทศก็ new high
ๆครับ
แต่ว่าบ้านเราสิคะพี่เปียก
คราวนี้คนก็กังวลว่าเงินอาจจะกลับไปหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆมันมีเงินจากญี่ปุ่นที่เขาเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบ เมื่อประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้สำคัญกว่า
อืม
แล้วก็เป็นไปได้ว่าเงินจากญี่ปุ่นจะเข้ามาแทนเม็ดเงินจากยุโรปและอเมริกา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นเราก็จะไม่ลงแรง
ค่ะ อื
แต่ว่าไอ้การแกว่งตัวที่กรอบที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
ม
อาจจะใช้เวลา
ค่ะ
2-3 เดือน
2-3 เดือน
ถ้าไม่ข้าม 1,600 นะ
ถ้ายังไม่ข้าม 1,600 นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าข้าม 1,600 ปุ๊บเนี่ย คือภาพมันก็จะพลิกเป็นขาขึ้นทันทีเลยใช่ไหมคะ
เป็นขาขึ้นจะด้วยผลประกอบการหรือว่าแรงซื้อจากต่างประเทศก็ตามเราจะเห็นภาพชัดเลย
ค่ะ เราจะต้องมีปัจจัยอะไรสนับสนุนบ้างคะ หุ้นถึงจะไปขนาดนั้นได้
ตอนนี้ต้องเห็นว่าผลประกอบการอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
ซึ่งตอนนี้ทาง CIMB ก็ไม่คิดว่ามันจะโดดเด่นอะไรมากนัก เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไม่ไปไหนเนี่ยสู
อืม ไม่ไปไหนสูงใช่ไหมคะแล้วภาพทั้งปีนี้ยังมองเป้าเท่าไหร่คะ
งครับ
เท่าเดิมไหมคะ
ทางเรามองไว้ที่ 1,700 ครับ
1,700ยังไม่เปลี่ยนนะคะ
ครับ ยังไม่เปลี่ยนครับก็เรายังมีเวลาอีก 6-9 เดือน
โหอีกนานเลยนะคะ
อีกนานยังนาน
ก็ช่วงนี้ก็สวิงตัวไปมากันก่อน
ช่วงนี้ก็เล่นประคองตัวหน่อยหนึ่ง
ค่ะเล่น
ก็อย่าไปฮึกเหิมมากว่าจะไปไกลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเห็นส่วนใหญ่ก็จะมีมุมมองฮึกเหิมกัน
อย่าเพิ่งเพราะว่าการที่ตลาดอยู่ในช่วงปรับฐานเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือถือเงินไว้สัก 50% แล้วก็เอาเข้าไปเล่นสนุกสนุกอย่าเล่นเยอะ
ค่ะ ค่ะ แล้วในช่วงนี้เองเนี่ย ถ้าดูสัญญาณการซื้อการขายของฝรั่งนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ไม่ค่อยมีอะไร แทบจะเรียกว่าไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากนะ
นั่นน่ะสิคะ
ขายก็ไม่ขายนะ แล้วก็รอบนี้ผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้แล้วกันว่าฝรั่งรอบนี้ซื้อมาตั้งแต่ประมาณต้นปีที่แล้ว
ค่ะ
เกือบ2 ปี ยังไม่ยอมขายเลย หมายความว่าเขากำลังเล่นภาพยาวกับเราอยู่ คือเล่นตลาดเราเนี่ยรอบนี้ไม่ใช่การเก็งกำไรสั้นๆละ
อืม
เขามองประเทศไทยอาจจะมองดีกว่าที่เรามองก็ได้
ค่ะ
เพราะนั้นก็ลุ้นแล้วกันว่าถ้า quarter นี้ไม่มีแรงซื้อจากฝรั่งก็รอ quarter 3แต่ยังไงก็
ค่ะ
1,700 เนี่ย หรือว่า new high เนี่ยอาจจะถูกเบรกได้
New High อาจจะถูกเบรกได้แต่เมื่อไหร่เราไม่รู้
ครับ ยังไม่รู้ครับ
ค่ะก็ต้องมีผลประกอบการที่โดดเด่นมาเป็นช่วยดันให้หุ้นตัวใหญ่ขึ้น
ครับ ขึ้นอยู่กับการปรับฐานรอบนี้ครับ
ค่ะ
ว่าจะปรับฐานแบบด้านข้างแบบเดิมหรือจะกดลงไปข้างล่าง
อืมแล้วปกติที่ผ่านมาคือความเสี่ยงในการปรับแล้วกดลงไปข้างล่างนี่มีสูงไหมคะ
มีสูงจากนักทุนต่างประเทศเป็นฝั่งขายออกมา
แต่ของเราก็ยังไม่ค่อยจะเห็น
เขายังไม่ขาย
ค่ะ
พอเขายังไม่ขายก็คิดว่าตอนนี้ก็คิดว่าออกข้างนั่นแหละ
ค่ะ
ข้างนั่นแหละ
แต่ไม่จะมีความเสี่ยงอะไรไหมคะที่จะทำให้ต่างชาติเขาตัดสินใจที่จะขาย
ก็จะมีเรื่องการเมือง
อืมเปลี่ยนตัวนายก
อันนี้ อาจจะต้องนิดหนึ่ง <laughs> อาจจะต้องดูนิดหนึ่ง
ค่ะ
ผลกระทบเช่น การทะเลาะกันระหว่างรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับผู้ว่าอาจจะไม่หนักเท่าเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ตัวรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าภาพของตลาดหุ้นตอนนี้เพิ่งมีการปรับฐานยังไม่พลิกเป็นขาขึ้นเต็มตัวแต่ระยะยาวภาพยังคงมองที่ระดับ
ครับ
1,700 เหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วก็แนวรับแนวต้านที่ว่านี่ก็ต้องดูเป็นระยะระยะไป
ต้องดูใกล้ๆใกล้ชิดเลยสำหรับตั้งแต่อาทิตย์หน้าไปนี่ต้องนั่งดูใกล้ๆเลย
ต้องใกล้ชิดเป็นรายวันเลยนะคะกลยุทธ์ล่ะคะพี่เปียกช่วงนี้ต้องทำยังไงบ้างคะนักลงทุน
ครับ ช่วงนี้เนี่ย เราเน้นว่าพอขึ้นไป 1,600 หรือขึ้นไปที่แนวต้านสำคัญของหุ้นแต่ละตัวเนี่ยแนะนำขายเลย
ค่ะ
แล้วนั่งรอ จนกว่ามันจะลงมา
อืม
แล้วค่อยหาจังหวะเก็บ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวรับกับแนวต้านเนี่ยมันจะสำคัญมากในช่วงตลาดอาทิตย์2อาทิตย์ข้างหน้า เพราะว่าทะลุขึ้นเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ทะลุลงก็เป็นปัญหาใหญ่เลย
อืม
ถ้าทะลุลงแล้วฝรั่งขายแนวรับนะครับ อันนั้นก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
ค่ะสัปดาห์นี้ต้องถือเงินสดกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ยังให้ 50-50 อยู่ครับ
ค่ะ
ทุกครั้งของ วิธีการเล่นตามแนวโน้มคือถ้าหุ้นเป็นขาขึ้น ก็เล่น 100% ได้
อ่า
แต่ถ้าหุ้นเป็นขาลงก็เลิกเล่น
ค่ะ เลิกเล่น
จะชัดเจนว่าเลิกเล่นแต่ถ้าเป็น sideway เนี่ย จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แต่ถ้าเล่น อนุโลมให้เล่นได้แค่ 50อันนี้50เนี่ยผมอธิบายนิดนึงก็เวลาเรามี
ค่ะ
50% อยู่เนี่ยเกิดหุ้นมันลง เราก็เติมเป็น70พอหุ้นมันขึ้นก็ต้องขายให้อยู่ในระดับ อาจจะขายไปถึง 30% ก็ได้
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องซื้อกลับให้มาอยู่ที่ประมาณ 50ครับให้อยู่ประมาณ
ค่ะแต่ก็ต้องถือเงินสดไว้50
ครับโดย
เพราะว่ามันยังไซด์เวย์อยู่ใช่ไหมคะเรายังเดาไม่ออกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นหรือมันจะลง
ถูกต้องครับถูกต้อง แล้วเราก็ไม่ต้องเดาด้วย
ค่ะ
นั่งดูมันไป
นั่งดูมันไป
เพราะการเดาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นอคติ ทำให้เราคาดหวังสมมุติเราคาดว่าจะผ่าน 1,600 เราก็จะไม่ขายเราก็จะซื้อเพิ่ม
ค่ะ
ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งในการเล่นหุ้นช่วงนี้
อืม ซึ่งนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นไม่คาดเดา
อย่าคาดเดาในตลาด sideway เป็นอันขาดเพราะว่าคำว่าตลาด sideway หรือแกว่งตัวด้านข้างก็คือไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
ค่ะ
ในเมื่อตลาดไม่รู้ว่าไปทาง Mister Market บอกว่าไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เราก็ควรจะต้องไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงรอบสัปดาห์นี้ถ้าจะให้เลือกหุ้นเด่นจริงๆ
ครับ
พี่เปียกแนะนำยังไงคะ
ให้อยู่ในหุ้นถ้าหุ้นใหญ่นะครับ
ค่ะ
ผมเน้นที่หุ้นใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
มีหุ้นอยู่2ตัว ที่ ลงมาที่แนวรับสำคัญแล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะจบแนวโน้มขาลงไปแล้ว
ค่ะ
คือปตท.สผ.แนวรับอยู่ตรงประมาณ150 51นะครับแล้วก็ปตท.แนวรับอยู่ที่320 นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหุ้นอีกตัวหนึ่งซึ่งยังเป็นขาขึ้นอยู่ก็คือหุ้น Advance
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถ้าผ่าน270ได้ก็ค่อยซื้อตาม
ตัว Advance ถ้าผ่าน 270 ได้ให้ซื้อตาม
แล้วถ้าเกิดลงแรงๆก็จะมารับได้แถวๆ 250เฉพาะหุ้นใหญ่นะครับก็แปลว่าที่เหลือของหุ้นใหญ่ปตท.
ค่ะ ค่ะ
PTGC แบงก์กรุงเทพ SCB ไม่เล่น
ไม่เล่นเลยนะคะ
เพราะว่า ตลาดไซด์เวย์เนี่ยมันไม่ได้เล่นหุ้นทุกตัว
ค่ะ
เพราะนั้นมันจะเลือกออกมาเป็นบางตัว ให้เราเล่นเราก็เล่นเฉพาะ ที่ให้สัญญาณชัดเจนเท่านั้นถึงจะเข้าไปเล่น
ก็คือตัวปตท.กับตัวปตท.สผ.
ครับ
จังหวะของการรับนะคะ สมมุติว่าเซ็ตลงมา
ให้อยู่ที่แนวรับที่บอกได้เลย แล้วเวลาขายเนี่ยก็จะมีกรอบของมันนะครับปตท.
ค่ะ
ก็จะมีกรอบ
ก็จะมีกรอบการขาย
ใช่ครับปตท.ก็อยู่ประมาณ330 10 บาทเองครับ
ค่ะ
แล้วก็สผ.ก็อยู่ที่ประมาณสัก160 บาทก็9 บาทเอง
ค่ะ
กรอบแคบมาก
กรอบแคบมากนะคะ
แคบมากแต่ว่าถ้าอยากจะเล่นนะครับถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไร
อันนี้ ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ที่บ้านก็ได้พักผ่อน
สบายๆก็ได้นะคะก็จะเป็นหุ้นที่แนะนำ
ก็ได้
ในรอบสัปดาห์นี้
ที่จะเป็นตัวใหญ่นะครับ
เป็นตัวใหญ่
อันนี้ถ้าเป็นตัวกลางๆ
กลางๆหน่อย
ในผมจะใช้คำว่าหุ้นชุด B
ชุด B ค่ะ
หุ้นนี้ก็จะที่เราตามอยู่ตอนนี้ก็จะประกอบด้วยพวก ค้าปลีกพวก CPN
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าเราก็ตามอยู่ หลายตัวก็ การบินไทยพวกนี้
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นชุด
ขาขึ้นอยู่
B เนี่ยก็ช่วยเล่นหุ้นที่เป็นขาขึ้นอยู่
ก็คือตัวของ
เช่นการบินไทยเช่น
การบินไทยค่ะ
CPN
CPN ค่ะ
เช่นอะไรประมาณนี้นะครับเราดูกราฟเราก็พอเห็น
ค่ะ
ก็จะเลือกออกมา
จังหวะของการรับล่ะคะ
จังหวะรับคือจังหวะที่ตลาดตกลงมา20จุด แล้วไอ้ตัวนี้ลงมา 3-4 บาทอะไรก็ตามก็เป็นจังหวะซื้อทั้งสิ้น
ก็ซื้อไปก่อนก้อนหนึ่งไม้หนึ่ง
ซื้อ2ครั้ง
ซื้อ2ครั้ง สมมติว่าซื้
ซื้อทีละ 50
อทีละ50 สมมติว่าเซ็ตลงมา20จุด ซื้อไปก่อนไม้หนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
เหลือเงินอีก50นะคะ ที่เตรียมเอาไว้ซื้อถ้าหากมันลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าหากว่าไม่ลง
ไม่ลงก็ไม่เป็นไรก็เล่นแค่ 50ก็เล่นแค่นั้น
ก็เลยแค่50 ก็อย่าเพิ่งไปไล่ซื้อนะคะก็อันตราย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหุ้นชุด
ใช่ครับ
B
ชุด B
มีชุด C แถมไหมคะ
ชุด C จะเป็นหุ้นเก็งกำไรเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในตลาดจริงๆก็ลำบากมันจะมี
ค่ะ
IRPC อยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะจบขาลงไปแล้ว เป็นหุ้นชุด C
ทำไมถึงคิดว่าจบขาลงคะ
คือมันลงมาแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อที่มีนัยสำคัญเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็สามารถยืนเหนือ4บาทได้ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่ง รอแค่มีแรงเข้ามาซื้ออีกทีก็สามารถเล่นเก็งกำไรตามไปได้
ค่ะ
ชุด C ต้องเล่นเก็งกำไร
เล่นเก็งกำไร
ต้องเล่นเก็งกำไรคือขึ้นต้องขาย
ค่ะ
ลงมาก็สามารถรับคืนได้
ลงมาจังหวะการรับนี่เราต้องดูจากอะไรคะ
ดูที่เส้นค่าเฉลี่ย20 วันก็ได้ครับ
ค่ะเส้นค่าเฉลี่ยของ IRPC 20 วันเป็นแนวรับนะคะ
ครับประมาณ 4 บาทครับตอนนี้
ค่ะ4 บาทแล้วถ้าหากว่าขึ้นไปมีกำไรขายเก็งกำไรนะคะเน้นย้ำกันนิดนึง
ครับก็ประมาณ 4 บาท 20 3-5% ต้องออก
ค่ะ อันนี้เป็นชุด C ซึ่งแนะนำว่าเป็นการเก็งกำไรก็ไล่เรียงกันไปแล้วชุด
ครับ
A ชุด B ชุด C นะคะสุดท้ายอยากจะให้พี่เปียกส่งท้ายนิดนึงนะคะแนะนำนักลงทุนในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยมีความผันผวนด้วยค่ะ
โอเคครับในตลาดเราชินกับขาขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วเพราะนั้นนี่เป็น สำหรับคนที่เล่นหุ้นเนี่ยต้องรู้ว่า ในขาขึ้นตัวเองต้องเล่นยังไง
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อดีในการที่เราจะต้องศึกษาตัวเองว่าเอ๊ะตลาดขาที่เป็นปรับฐานเนี่ย เราเล่นกันมาแล้วเราได้เงินไหม ถ้าเล่นแล้วไม่ได้เงินเลยเนี่ยนะครับแปลว่าถ้าตลาดปรับฐานในรอบต่อไปให้ท่านเลิกเล่นตลาดแบบนี้ ไม่เหมาะกับท่านแต่บางคนเขาจะเล่นแล้วเขาจะได้เงินอย่างนี้แปลว่า คุณสามารถที่จะปรับสถานภาพตัวเองให้สามารถปรับกับพอร์ตที่เป็นตลาดที่เป็นปรับฐานได้เพราะนั้นให้ใช้โอกาสเนี้ย
ค่ะ
ในการตรวจสอบตัวเองเลยว่าตลาดขาขึ้นทุกคนก็ได้เงินอยู่แล้ว ไอ้แกว่งตัวข้างๆเนี่ยหรือปรับฐานเนี่ยชนะมันได้ไหม คือขาลงเนี่ยโอกาสชนะยากอยู่แล้วก็เหลือแค่2อัน ถ้าตัวเองไม่ได้ชนะมาเลยเนี่ย2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็รอบหน้าก็อย่าเล่น
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคนะคะและเทคนิคที่เราจะชนะนี่มีไหมคะ
ครับ เทคนิคที่ชนะคือเล่นขาขึ้นหุ้นขาขึ้นเข้าไว้ หุ้นที่ขาขึ้นต้องยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย20กับ50ให้ได้
ค่ะก็คือ
ถือเป็นขาขึ้นทั้งหมด
หุ้นรายตัวเราต้องดูที่เส้นค่าเฉลี่ยนะคะ
เล่นหุ้นทุกตัวไม่ได้ก็เลือกสกรีนออกมาอาจจะเหลือแค่10ตัว
ค่ะ
ก็ลองเล่นอยู่ในนั้นดู
ค่ะวันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆจากพี่เปียกนะคะทั้งภาพของตลาดแล้วก็หุ้นเด่นที่แนะนำกันไปชุด
ครับ
A ชุด B ชุด C ด้วยแล้วก็เทคนิคในการลงทุนนะคะวันนี้ทางรายการเขียวยกแผงนะคะต้องขอขอบพระคุณพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์มากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ